เมืองลพบุรีในต้นพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า ไม่มีหลักฐานปรากฏแน่ชัดว่าราชวงศ์หรือพระมหากษัตริย์องค์ใดเป็นผู้ครองเมือง นอกจากในตำนานภาคเหนือซึ่งกล่าวถึงพระรามาธิบดีผู้เป็นใหญ่ในแคว้นกัมโพชระอโยชนะปุระกับเรื่องพระรามาธิบดีกษัตริย์อโยชนะปุระเสด็จมาแคว้นกัมโพชทรงยึดเมืองชัยนาทเป็นที่ยอมรับกันว่าพระรามาธิบดีในตำนานภาคเหนือหมายถึงสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งผู้ทรงสถาปนาราชวงศ์ใหม่ขึ้นที่อยุธยาในราวพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ซึ่งอาจกล่าวได้ว่าแคว้นกัมโพชหมายถึงเมืองลพบุรีหรืออโยชนะปุระหมายถึงอยุธยาก็เป็นได้ ฐานะของเมืองลพบุรีในสมัยอยุธยานั้นจากหลักฐานเกือบทุกฉบับระบุตรงกันว่า เมื่อสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง หรือพระเจ้าอู่ทองทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม นั้นทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอพระราเมศวรขึ้นไปครองราชสมบัติในเมืองลพบุรี จึงมีการสันนิษฐานตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไว้ดังนี้
สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง ผู้สถาปนาพระนครศรีอยุธยานั้นในปัจจุบันนี้ก็ยังมีปัญหาที่ว่าพระองค์นั้นเสด็จมาจากเมืองไหนกันแน่ ทฤษฎีเดิมเมื่อหลายสิบปีมาแล้วก็เชื่อว่าเมื่อน้ำจระเข้สามพันที่เมืองอู่ทองเกิดเปลี่ยนทางเดิน พระเจ้าอู่ทองเลยอพยพไพร่พลหนีโรคระบาดมาสร้างพระนครศรีอยุธยาขึ้นบนเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยาในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม แต่ต่อมามีนักวิชาการชาวฝรั่งเศสชื่อศาสตราจารย์ชองบวสริเย่ได้ไปทำการขุดค้นและขุดแต่งที่เมืองอู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี และท่านก็ได้สรุปในรายงานการขุดค้นขุดแต่งของท่านว่า เมืองอู่ทองนั้นได้ถูกทิ้งร้างไปแล้วตั้งแต่ราวพุทธศตวรรษที่สิบหก คือประมาณสามร้อยปีก่อนสมัยพระเจ้าอู่ทอง ด้วยเหตุนั้นก็คงจะเป็นไปไม่ได้ที่เจ้าอู่ทองจะได้เสด็จมาจากเมืองอู่ทองในเขตจังหวัดสุพรรณบุรี ดังนั้นจะเกิดมีทฤษฎีขึ้นหลายทฤษฎีด้วยกันที่อธิบายว่าพระเจ้าอู่ทองควรจะเสด็จมาจากที่ไหน ทฤษฎีที่หนึ่งเชื่อว่าพระเจ้าอู่ทองคงเสด็จมาจากเมืองละโวหรือเมืองลพบุรีด้วยเหตุที่เมื่อพระองค์ทรงสร้างพระนครศรีอยุธยาแล้วได้โปรดให้สมเด็จพระราเมศวรพระราชโอรสไปครองเมืองละโวหรือเมืองลพบุรีในฐานะเมืองอุปราชก็น่าจะแสดงว่าพระองค์เคยครองที่นั่นมาก่อน ส่วนทฤษฎีที่สองนั้นเชื่อในตำนานเมืองเหนือหรือตำนานเมืองนครศรีธรรมราชว่าบริเวณภาคกลางของประเทศไทยนั้นมีอาณาจักรโบราณที่ใหญ่โตเรียกชื่อกันว่าอาณาจักรอโยธยา และบางท่านก็เชื่อต่อไปว่าศูนย์กลางของจักรอโยธยานั้นควรตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกนอกเกาะเมืองนครศรีอยุธยาด้วยเหตุที่บริเวณนั้นมีวัดโบราณเก่าแก่อยู่หลายวัดเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้หลายท่านเชื่อว่าเจ้าอู่ทองอาจจะเสด็จมาจากทิศตะวันออกนอกเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยาแล้วข้ามแม่น้ำป่าสักมาสร้างพระนครศรีอยุธยาขึ้นในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ส่วนทฤษฎีที่สามนั้นเชื่อตามจดหมายเหตุของวันวลิตหรือฟานฟริตซึ่งเป็นนักเดินทางชาวยุโรปที่เข้ามาในกรุงศรีอยุธยา วันวลิตหรือฟานฟริตนั้นได้มาสอบถามชาวพระนครศรีอยุธยาว่าพระเจ้าอู่ทองนั้นเป็นใครมาจากไหน ก็รับคำตอบจากชาวบ้านว่าพระเจ้าอู่ทองนั้นเป็นพระราชโอรสของฮ่องเต้หรือกษัตริย์ของกรุงจีนและก็ทรง ลงเรือสำเภาพร้อมกับไพร่พลเป็นจำนวน หนึ่งพัน ลำมาขึ้นบกที่เมืองพลิบพลีหรือเมืองเพชรบุรีจากนั้นก็มาสร้างพระนครศรีอยุธยาขึ้นในภายหลัง ส่วนที่สี่ที่สี่นั้นศาสตราจารย์ชองบุสริเย่ให้ความเห็นว่าภาคตะวันตกของประเทศไทยนั้นจะมีเมืองที่มีความหมายถึงทองคำอยู่หลายเมือง เช่นสุพรรณบุรีก็หมายถึงเมืองทองกาญจนบุรีก็หมายถึงเมืองทองด้วยเหตุนั้นท่านจึงสันนิษฐานว่าพระเจ้าอู่ทองนั้นอาจจะเสด็จมาจากบริเวณที่เราเรียกบ้านไร่รถในเขตอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีก็ได้ด้วยเหตุที่บริเวณบ้านไร่รถนั้นได้มีการค้นพบประติมากรรมดินเผาและปูนปั้น ซึ่งมีอายุเวลาก่อนหน้าสมัยพระเจ้าอู่ทองเล็กน้อยด้วยเหตุนั้นปัจจุบันก็มีทฤษฎีต่างๆที่พยายามจะอธิบายว่าพระเจ้าอู่ทองนั้นทรงเป็นใครมาจากไหน เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้จะต้องทำการศึกษาทางด้านโบราณคดีและประวัติศาสตร์เพิ่มเติมว่าพระองค์ได้เสด็จมาจากเมืองไหนกันแน่
อย่างไรก็ตาม หลักฐานในสมัยนี้ระบุเกี่ยวกับบทบาทของลพบุรีในรัชสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งว่า เป็นเมืองหน้าด่านทางทิศเหนือ ซึ่งในฐานะนี้ถือว่ามีความสำคัญต่อเมืองหลวงเป็นอย่างมาก ในการศึกสงครามจึงมักตั้งราชโอรสหรือเชื้อพระวงศ์ไปเป็นเจ้าเมืองหน้าด่าน จึงได้ชื่อว่าเป็นเมืองลูกหลวง แม้ว่าลพบุรีจะอยู่ในฐานะเมืองหน้าด่าน แต่ก็ไม่ได้ทำหน้าที่ป้องกันราชธานีอย่างเดียวเท่านั้น ยังมีหน้าที่ช่วยทำสงครามขยายอาณาเขต และปราบปรามหัวเมืองที่แข็งข้อต่ออยุธยาด้วย